มีอีหยังบางสิ่งบางอย่างนำหลังมา คำเผยย้านแฮง คำเผยเขียวแล่น พอแต่ไปฮอดหน้าเฮือนของคำเผยเท่านั้น ก็รู้สึกว่ามีไผอยู่ทางหลังของคำเผย
โอ้ย มาเป็นเสียงเลย